คุณกำลังฟัง EVER HEALTHY Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast
สวัสดีเพื่อนๆชาว EVER HEALTHY Podcast ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารับฟังในเรื่องราวของการเลือกอาหารทดแทน และสารอาหารที่เหมาะสมกับการลดไขมัน วันนี้นะครับทุกคนมาพบกับหมวดสุดท้ายนะครับ ก็คือหมวดของไขมันหรือว่าน้ำมันนี่เองนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการที่เราจะลดไขมันเราต้องไม่กินไขมันหรือเปล่า ซึ่งวันนี้นะครับจะมาไขข้อกระจ่างกันว่าน้ำมันก็มีประโยชน์นะครับ น้ำมันเราควรจะทานให้เป็นนะ น้ำมัน1ส่วนนะครับ หรือประมาณ1ช้อนชาจะมีไขมัน5กรัม นะครับ ร่างกายนะครับ วันหนึ่งเนี่ยควรจะได้พลังงานนะครับ จากไขมันนะไม่เกิน 30% ของแคลอรี่รวมของร่างกาย BMR รวมของร่างกายนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ถ้าประมาณง่ายๆคืออย่าเกิน ถ้าน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยนะฮะ ก็คืออย่าเกินประมาณ 60 กรัมต่อวันนะฮะ ก็แล้วแต่น้ำหนักของแต่ละคนนะฮะ แต่เรารู้ง่ายๆเลยครับว่าพอน้ำมัน 1 ช้อนชาไขมัน 5 กรัม 1 กรัมนะครับ เท่ากับ 9 กิโลแคลอรี่ แปลว่า 5 กรัมก็เท่ากับ 45 กิโลแคลอรี่นะครับ ซึ่งน้ำมันเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ น้ำมันแบบแรกครับก็คือน้ำมันที่ให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวตำแหน่งเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นน้ำมันเขาเรียกว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวแปลว่าไขมันดีฮะ ได้แก่น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันคาโนล่า รวมถึงถั่วต่างๆนะฮะ อัลมอนด์นะครับ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ พวกนี้เป็นไขมันดีรับประทานได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับจะช่วยในการป้องกันโรคหัวใจป้องกันเรื่องคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ น้ำมันรำข้าวอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งก็จะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็สามารถทานได้เหมือนกัน แต่อย่าไปรับความร้อนนะฮะ เพราะมันจะเปลี่ยนรูปไปนะฮะ นี่คือน้ำมัน กลุ่มของกรดไขมันไม่อิ่มตัวนี่คือแบบแรกนะครับ แบบที่2ครับ เป็นน้ำมันที่ให้กรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งแบบนี้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลสูงขึ้นนะครับ ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ น้ำมันวัว น้ำมันปาล์ม เนยสด ครีม นมสด กะทิ เนื้อมะพร้าวขูดนะครับ เบคอนทอด อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือไขมันอิ่มตัวทั้งหมดเลยนะฮะ และแบบที่3ครับ ที่เราก็ไม่ควรทานอีกเหมือนกันก็คือน้ำมันที่ให้ไขมันทรานส์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไขมันที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพที่สุดและทำให้แบบเรียกว่าระดับ เรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในเลือดเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็เรียกว่าไขมันทรานส์ยังไปลดระดับคอเลสเตอรอลดีด้วยก็คือไปลด HDL นะฮะ แล้วไปเพิ่ม LDL นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เรียกว่าไม่ควรทานอย่างยิ่งนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยก็มีการเรียกว่านะครับ ตรวจสอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีนะฮะแล้วก็นอกจากเป็นบางเจ้าที่เขาลดต้นทุนนะครับในการผลิตนะฮะซึ่งในอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆใช้น้ำมันพืชนะแล้วก็ผ่านการเติมไฮโดรเจนนะครับเพื่อให้อาหารอยู่ได้นานกว่าเดิมนะฮะเช่นอาหารอบขนมขบเคี้ยวนะครับครีมมาการีนพวกนี้อาจจะต้องระวังแต่ถ้าเป็น อุตสาหกรรมที่ใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นนะเขาจะใช้เขาเรียกว่า fully hydrogenation นะครับก็จะช่วยทำให้เราไม่ได้กินไขมันทรานส์เข้าไปนะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะก็ตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับที่เกี่ยวกับในการเลือกทานสารอาหารนะครับเพื่อลดไขมันนะครับเราควรจะเลือกให้เป็นนะครับถ้าผมสรุปนะเราควรจะเลือกให้เป็นในหมวดข้าวแป้งครับอย่ากินเกินนะครับ4 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ1 กิโลกรัมต่อวันนะแล้วก็ถ้าเป็นน้ำตาลนะครับอย่ากินนะครับผู้หญิงอย่ากินเกิน6ช้อนชาผู้ชายอย่ากินเกิน9ช้อนชานะฮะเชื่อว่าน้ำตาลมีผลมากๆประเภทโปรตีนครับพยายามเลือกโปรตีนที่ไขมันต่ำนะฮะหรือไขมันต่ำมากไปเลยนะครับผักผลไม้ครับทานได้ครับเพื่อวิตามินแร่ธาตุครับแต่ว่าผักเนี่ยผมก็คิดว่าได้หมดนะฮะแต่ถ้าเป็นผลไม้ก็ต้องคุมปริมาณเพราะมันจะไปเพิ่มคาร์บไปเพิ่มน้ำตาลนะครับนมทานได้ครับขอให้เป็นนมขาดมันเนยนะฮะที่ไขมันศูนย์นะครับน้ำมันทานได้ครับขอให้เป็นน้ำมันที่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะฮะโอเคไหมครับให้เลี่ยงกรดไขมันอิ่มตัวแล้วก็ให้เลี่ยงไขมันทรานส์นะครับเชื่อว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพขอฝากนิดนึงครับโปรตีนนะครับอย่างน้อยกินอย่างน้อยให้ได้1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะแล้วเราก็เลือกโปรตีนจากไขมันต่ำนะฮะและไขมันนะครับอย่ากินเกินเท่าไหร่ครับ 30% ของพลังงานรวมของร่างกายครับก็ถ้าเฉลี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คืออย่าเกิน60กรัมต่อวันนะครับผักผลไม้ครับวิตามินแร่ธาตุกินให้ประมาณ400กรัมให้ได้นะครับก็เชื่อว่าพวกเรามีสุขภาพที่ดีได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในพอดแคสต์ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ
Ever Healthy Podcast เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของชีวิต Ever Healthy Podcast.